สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีตุลทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงทั่วไปนะคะ ในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ โชคลาภโดยรวมนะคะ ให้กับชาวราศีตุลนะคะ หรือลัคนาตุลก็เข้ามาดูคลิปนี้ได้เช่นกันค่ะ ราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่17 ตุลาคมถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนค่ะ วันที่ของเราแบ่งตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงนะคะ ทั่วไปประจำเดือนธันวาคม 2563 นะคะ เป็นคลิป สิ้นปีเนาะ คลิปก่อนปีใหม่นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีตุลและลัคนาตุลนะคะ ประจำเดือนธันวาคมเนี้ยนะคะ ดวงจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ราศีตุลนะคะ บางคนอาจจะเพิ่งผิดหวังนะคะ หรืออาจจะเป็นในลักษณะของเพิ่งอกหักมาก็ได้นะคะ ถ้าไม่เป็นเรื่องของความรักก็อาจจะเป็นเรื่องของการงาน บางคนเพิ่งออกจากงานก็ได้เช่นกันในเดือนธันวาคมนี้ เหมือนกับได้ทำอะไรแบบปุ๊บปั๊บ ทำอะไรแบบกระทันหันนะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นในลักษณะของได้เดินทางอย่างกระทันหันโดยที่ไม่ได้วางแผนไว้ก็ได้เช่นกันค่ะ เรามาดูในเรื่องของการงานนะคะ งานของราศีตุลนะคะ ช่วงนี้รู้สึกเครียดๆเนาะ ใครที่ทำงานอยู่นะคะ ทำงานประจำ ทำงานบริษัทต่างๆ ลูกจ้างต่างๆนะคะ ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่อึดอัดใจ ค่อนข้างเป็นอะไรที่ยุ่งๆนะคะ หรือเป็นอะไรที่เหมือนกับ งานแก้ไขนะคะ หมายถึงว่างาน เกิดปัญหาได้ง่ายในช่วงธันวาคมนี้ก็อาจจะต้องแก้ไขงานเก่าๆกลับมาทำใหม่นะคะ แต่ก็ไม่น่าห่วงเนาะ เพราะคุณสามารถแก้ไขได้เดี๋ยวก็ผ่านไปได้นะคะ แต่ต้องล่าช้าหน่อยอะไรเงี้ยนะคะ อาจจะเป็นสิ้นปีแล้วนะคะ อาจจะต้องเคลียร์งานนู่นนี่นั่น เพราะว่าดูแล้วคุณรู้สึกอึดอัดใจ รู้สึกเหนื่อยล้าหรือไม่อยากทำนะคะ มันเป็นอะไรที่เหมือนกับบางคนอาจจะอยากออกจากงานแต่ก็ยังทนอยู่เพื่อให้รอถึงปีใหม่อย่างนี้ก็ได้ มันก็เลยมีเกณฑ์เหมือนกับว่า คือมันไม่อยากไปแล้วนะคะ แต่ก็ต้องไปอะไรเงี้ยนะคะ จะเป็นในลักษณะนี้ การงานถามว่าโดดเด่นไหม มันยังไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ แต่มันก็ยังทำเงินได้นะคะ หมายถึงว่าใครที่ทำงานแบบไม่ค่อยจะชอบหรือรักในหน้าที่นี้ แต่มันก็ยังทำเงินให้เราได้เช่นกันนะคะ การงานถือว่ายังทรงๆอยู่นะคะ ไม่ได้มีอะไรที่แบบ เปลี่ยนมากนะคะ แต่จะเป็นในลักษณะของบางคนอาจจะออกจากงานกระทันหันอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้ แต่ถ้าทำอยู่ก็ทำได้อะไรเงี้ยนะคะ แต่เราอาจจะเลือกที่อยากจะออกเองอะไรเงี้ยประมาณนี้นะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์ทำอะไรแบบกระทันหัน หรืออาจจะไม่ได้ คิดไว้ล่วงหน้าอะไรเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วการงานก็ถือว่ายังทรงๆอยู่นะคะ ก็ให้ทำงานอย่างระมัดระวังหรือรอบคอบนั่นเองนะคะ ในส่วนของใครที่รองานอยู่ยังต้องรอต่อไปนะคะ ช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้งานเนาะ สำหรับใครที่ตกงานนะคะ จะนานหน่อย รอนานหน่อยค่ะนะคะ แล้วก็ในส่วนของใครที่อยาก ทำธุรกิจส่วนตัวหรือเริ่มต้นอะไรใหม่อย่าเพิ่งดีกว่านะคะให้รอสัก 2-3 เดือนนะคะนับจากนี้ไปจะดีกว่าหรือให้ผ่านพ้นปีใหม่ไปก่อน นะคะจะดีถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่อาจจะยังไม่ได้กระทันหันหรืออย่าเพิ่งทำอะไรที่ ปุ๊บปั๊บทำเลยในช่วงธันวาคมนี้ เกณฑ์ที่จะเริ่มอะไรใหม่ๆมันยังไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่มันเหมือนจะเหมือนเศร้าๆซึมๆหรือเฉยๆชาๆอะไรเงี้ยนะคะถ้าทำเกี่ยวกับเปิดร้านขายของหรือทำธุรกิจ service ต่างๆบริการต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะเงียบนะคะในช่วงธันวานี้นะคะแต่ถ้าเป็นปีหน้าอาจจะดีก็ได้นะคะเรารอหรือใจเย็นๆสักนิดนึงอย่าเพิ่งเริ่มนะคะแต่ถ้าเริ่มเนี่ยก็อาจจะเป็นช่วงของเดือนหน้าหรือปีใหม่อะไรเงี้ยก็อาจจะเพิ่ง เหมือนกับปรับปรุงร้านไปก่อนนะคะถ้าใครอยากเปิดร้านเนาะแต่ว่าอย่าเพิ่งเปิดให้บริการอะไรเงี้ยนะคะ ถือว่าก็ไม่ได้แย่สุดนะคะแต่มันยังนิ่งๆนะคะดวงของราศีตุลในช่วงธันวาคมเนี่ยนะคะมันเป็นดวงที่เหมือนกับหยุดนิ่งนะคะเปลี่ยนใครที่เปลี่ยนมาช่วงของ1หรือ2เดือนที่ผ่านมาแต่เดือนนี้มันจะเหมือนนิ่งๆนะคะคล้ายๆกับเดือนที่ผ่านมาแต่จะเป็นในลักษณะของใครที่อยู่ในสถานการณ์ใดก็จะเป็นสถานการณ์นั้นนะคะหมายถึงว่าถ้าการงานใครดีก็จะดีนะคะนิ่งๆนะคะก็จะ drop อยู่นะคะยังไม่ได้มีอะไรที่โดดเด่นเกินอะไรเงี้ยนะคะแต่ถ้าใครที่ไม่ดีจากเดือนที่แล้วเดือนนี้ก็ยังไม่ดีอยู่อะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ในส่วนของ การเงินนะคะมีรายจ่ายเยอะ เยอะขึ้นนะคะในเดือนธันวาเยอะกว่าเดือนที่แล้วด้วยซ้ำไปคือคุณมีเงินเข้ามาหลายทางหรือมีเงินเข้ามาในบางคนอาจจะได้เงินก้อนมาก้อนหนึ่งแต่มันเป็นเงินเหมือนกับ เงินลงทุนนะคะหรือเงินหมุนนั่นเองนะคะมันจะไม่ได้อยู่กับเรานานนะคะก็คือเข้ามาจ่ายออกไปนะคะจ่ายหลายทางเลยทีเดียวบางคนอาจจะเสียเงินไปจากการท่องเที่ยวก็ได้นะคะบางคนอาจจะเหนื่อยกับการทำงานมามากแล้วสิ้นปีหรือสิ้นก่อนปีใหม่ขอไปเที่ยวสักที่เหอะอะไรเงี้ยนะคะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่า ถ้าไปในที่ที่ไม่ได้ใช้จ่ายเยอะก็ตีไปแต่ถ้าบางคนไปที่ไกลๆหรือต่างประเทศหรือที่ที่ที่ต้องใช้เงินเยอะๆก็อาจจะต้องเสียกับการท่องเที่ยวได้หรือบางคนอาจจะเป็นในลักษณะของการ เสียเงินจากการทำศัลยกรรมนะคะหรือทำสวยนั่นเองสำหรับคนที่ชอบในเรื่องของการทำศัลยกรรมก็มีแผนแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้ทำในช่วงนี้การเงินถือว่า จะออกไปเหมือนกับซื้อความสุขให้ตัวเองซะมากกว่านะคะในช่วงของธันวาคมนี้ราศีตุลเนาะสำหรับใครที่มีเงินค่อนข้างมากนะคะแต่ถ้าใครที่ขัดสนในเรื่องของการเงินที่ผ่านมาช่วงนี้มันก็ยังต้องเซฟเงินอยู่นะคะหรือต้องหมุนเงินให้ได้ให้ผ่านไปได้ถึงช่วงปีใหม่นะคะเพราะบางคนอาจจะมีหนี้สินรอคอยที่ต้องจ่ายอะไรเงี้ยนะคะมันก็ยังเหมือนกับหามาเท่าไหร่ก็ยังต้องจ่ายไปเงินก็เก็บไม่อยู่ก็คือต้องหมดอะไรเงี้ยนะคะก็อาจจะเป็นเหมือนกับได้เงินมาแล้วก็จ่ายออกไปจะเป็นลักษณะนี้ของเรื่องการเงินแต่ดวงของคุณไม่ได้แย่นะคะมีเกณฑ์เหมือนกับ มีอะไรช่วยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยในการได้เงินมาบางคนอาจจะมีโชคเข้ามาช่วยในการเสี่ยงนะคะซื้อหวยเรียงเบอร์ต่างๆก็อาจจะถูกได้ในช่วงธันวาคมนี้นะคะหรือก่อนสิ้นปีนี้หรือช่วงปีใหม่นะคะมีโชคอยู่นะในเรื่องของการเงินนะคะ โชคก็อาจจะมาจากคนเจ็บคนจากนะคะหมายถึงว่าคนเจ็บก็อาจจะไปเยี่ยมในห้องเลขที่ห้องนะคะผู้ป่วยหรืออาจจะเป็นในเรื่องของเลข number เตียงอะไรเงี้ยนะคะหรืออาจจะเป็นในลักษณะของเลขที่บ่งบอกถึงลักษณะของคนป่วยนะคะจะเป็นอายุของเขาอย่างนี้ก็ได้นะคะให้โชคนะคะแต่ถ้าคุณฝันถึงคนที่จากไปนั่นแหละนะคะอายุของเขาให้ซื้อขึ้นแต้มหนึ่งหรือลงแต้มหนึ่งนะคะให้โชคได้เช่นกันค่ะแล้วก็นะคะป้ายทะเบียนรถของคุณถ้าใครมีรถคันสีขาวก็ให้โชคได้เช่นกันค่ะนะคะมีเกณฑ์ได้เงินจากโชคลาภนะคะราศีตุลเนาะในช่วงธันวาคมนี้ถือว่าไม่ได้แย่นะคะเพราะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือนั่นเองนะคะบางคนไปขอพรให้ถูกหวยด้วยนะคะ ในส่วนของความรักนะคะมาดูในเรื่องของความรักคนโสดนะคะคนโสดยังต้องโสดต่อไปนะคะบางคนเหมือนกับโสดมานานอยากมีคู่สักทีอยากลงจากคานและมันก็ยังไม่ได้นะคะพอไปเจอเนี่ยก็ไปเจอแต่คนที่มีเจ้าของแล้วมาชอบหรือเป็นคนที่ friendly หรือคนที่เจ้าชู้นั่นเองนะคะที่ผ่านมาจะเป็นในลักษณะของคุณอาจจะยังไม่ได้เจอคู่แท้โดยรวมคุณอาจจะเจอคู่ผ่านหรือคู่ที่เขาเข้ามาเหมือนกับ ไม่ได้จริงจังนะคะแต่อาจจะเห็นเราเพราะว่าชอบโดยหน้าตาสวยหล่อนะคะแต่ไม่ได้อยากจะหยุดที่เราเพราะเขาก็อาจจะมีคู่แล้วนั่นเองนะคะส่วนมากแล้วราศีตุลในช่วงของธันวาเนี่ยจะไปเจอคนที่มีคู่นะคะแล้วก็มีเจ้าของแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์หยุดนิ่งความเจ็บปวดนะคะเพราะฉะนั้นแล้วไม่มีดีกว่านะคะอยู่คนเดียวสวยๆรวยๆหล่อๆไปเลยนะคะเพราะดูแล้วนะเกณฑ์ในช่วงของธันวาความรักคนโสดยังต้องโสดต่อไปนะคะเพราะคนเข้ามาก็ไม่ได้โอเคนะคะแล้วก็เข้ามาเข้าหวังแค่ผลประโยชน์เท่านั้นนะคะในตัวเรา นะคะช่วงนี้ก็พิจารณาดูก่อนเนาะค่ะในส่วนของความรักคนที่มีคู่ที่ยังไม่ได้แต่งงานคบหากันอยู่นะคะจะเป็นในลักษณะของ ยังดีนะคะคือใครที่ดีแล้วก็ยังดีในช่วงของ ธันวาคมนี้นะคะคนมีคู่กับกันจากคนโสดนะคะรู้สึกว่าอาจจะมีหวานขึ้นนะคะหรือมีการเซอร์ไพรส์จากคู่ให้ของขวัญคู่ให้เงินนะคะหรือผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูในเรื่องของการเหมือนกับหนุนเชียร์ให้ได้แต่งงานกันอะไรเงี้ยนะเหมือนกับบางคนอาจจะมีพ่อแม่ที่รับรู้แล้วเขาก็ชอบเราอะไรเงี้ยนะคะจะเป็นในลักษณะนั้นก็ถือว่า บางครั้งราศีตุลเนี่ยก็จะเป็นคนที่หวงโสดนะเหมือนกับเลือกอะนะคะบางครั้งไปเจอคนที่เร็วๆก็อาจจะเหมือนกับฉันอยากโสดอยู่ยังไม่อยากแต่งงานอะไรเงี้ยนะคะแต่พออยากแต่งปุ๊บก็ไปเจอคนที่ยังเขาก็ยังไม่อยากแต่งหรือไม่ได้เห็นความ การแต่งงานสำคัญอะไรเงี้ยนะคะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าราศีตุลก็เป็นราศีหนึ่งที่ค่อนข้างจะแต่งงานช้าหรือมีคู่ช้านั่นเองนะคะคล้ายๆกับราศีกันนะคะ ในช่วงธันวาถามว่ามีเกณฑ์แต่งงานไหมยังนะคะแต่อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการชัดเจนขึ้นในเรื่องของใครที่คบหาคนไกลต่างชาติหรือ คนที่อยู่ไกลกันก็มีเกณฑ์ได้เจอกันในเร็วๆนี้นะคะหรือมีแผนไว้ที่จะเจอกันไปท่องเที่ยวด้วยกันนะคะถือว่า แฮปปี้ดีนะคะสำหรับคนที่มีคู่ที่ยังไม่แต่งงานนะคะสำหรับใครบางคนก็อาจจะเป็นในลักษณะของ บางครั้งก็เหมือนกับเงียบนะคะช่วงนี้อาจจะอยากอยู่คนเดียวนะคะหรือไม่อยากจะคุยสักเท่าไหร่หรือไม่ค่อยได้คุยกับคู่นะคะต่างคนอาจจะต่างยุ่งก็ได้เช่นกันค่ะนะคะแต่ถามว่าความรักยังดีไหมสำหรับคนที่มีคู่ที่ยังคบหากันอยู่ที่ยังไม่ได้แต่งงานเนี่ยดีนะคะดีอยู่นะคะแล้วก็ยังดีไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าดูแล้วมันก็ถือว่าโอเคนะคะสำหรับคนที่คบหากันนะคะ บางครั้งอาจจะนิสัยต่างกันแต่ก็ไปกันได้นะคะเพราะว่าบางครั้งคุณอาจจะยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นนะคะหรือเขาอาจจะ เข้าใจคุณละนะคะว่าคุณเป็นคนแบบไหนอะไรเงี้ยนะคะ มันก็เลยทำให้การที่คบหากันแล้วนิสัยไม่เหมือนกันไปกันได้นะคะอย่างเช่นคุณอาจจะเป็นคนใจร้อนเขาก็อาจจะเป็นคนใจเย็นหรือเขาไม่ถือสาคุณอะไรเงี้ยนะคะคนราศีตุลถ้าเหมือนกับว่าดีก็ดีนะแต่ถ้าร้ายมาก็ไม่มีเหตุผลเหมือนกันนะคะแต่ว่าอาจจะเป็นในลักษณะของคู่อาจจะเข้าใจนะคะดูแล้วเหมือนกับบางครั้งอาจจะด่าคู่แต่คู่ก็เฉยไม่ตอบอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้อยู่ด้วยกันได้นะคะเป็นในลักษณะนี้เนาะค่ะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วบ้างนะคะทีนี้มาดูในส่วนของคนที่แต่งงานที่อยู่ด้วยกันนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ทะเลาะกันนะคะนี่ต้องพูดไว้เพราะว่า ช่วงนี้ราศีตุลที่มีคู่แต่งงานแล้วเนี่ยนะคะจะเป็นอารมณ์แปรปรวนง่ายนะคะหรือเหมือนกับอารมณ์เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอะนะคะบางวันก็อาจจะร้ายบางวันก็อาจจะดีแต่บางวันก็เหมือนกับมีหลายอารมณ์นะคะอารมณ์ของคุณในช่วงนี้พูดไว้ตรงนี้เพื่อให้ระมัดระวังนะคะจะมีการทะเลาะกันเพราะอารมณ์ของคุณขึ้นขึ้นลงลงหรือบางครั้งคู่อาจจะไม่ได้ ดังใจเราเราก็อาจจะหงุดหงิดใส่เขาอาจจะใช้อารมณ์ใส่เขาสีหน้าอะไรเงี้ยนะคะมันก็มีเกณฑ์ที่จะทะเลาะกันนะคะเหมือนกับราศีตุลน่ะสวยเลือกได้หล่อเลือกได้เลยนะคะเพราะว่าอะไรนะคะเพราะว่าดูแล้วนะคะคุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ในช่วงนี้บางครั้งก็อาจจะมีคนเข้าหาคุณแล้วเรามีทางเลือกใหม่ทั้งที่เราก็มี เหมือนกับคู่อยู่แล้วหรือแต่งงานแล้วนะคะบางคนเนี่ยก็อาจจะเป็นในลักษณะของ ทั้งที่มีคู่แล้วคนอื่นเขาก็รู้นะแต่เขาก็จะเข้ามาจีบเข้ามาชอบนะคะเขาก็อาจจะมาแบบ เล่นๆปนจริงอะนะคะเหมือนกับ มาพูดเกินๆเหมือนชอบเราอะไรเงี้ยนะคะแต่ดูแล้วนะคะเขาก็อาจจะเป็นแค่บททดสอบแค่นั้นลองดูดีๆนะคะอยากให้ราศีตุล คิดเยอะๆนะคะหรือทบทวนเยอะๆถ้าคู่ของเราดีอยู่แล้วก็พยายามทำอะไรให้ถูกต้องนะคะพยายามระงับ อารมณ์ระงับจิตใจเรานะคะให้คงที่นะคะให้หนักแน่นเนาะเพราะบางคนอาจจะอยู่ไกลกันหรือไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลาคู่อาจจะไปทำงานต่างที่ต่างแดน หรือต่างจังหวัดนะคะมันก็มีเกณฑ์ที่คนใกล้ตัวเนี่ย มาสานสัมพันธ์ได้หรือเข้ามาชอบเราได้เช่นกันค่ะเพราะว่าดวงของราศีตุลในช่วงธันวาคมนี้เป็นดวงที่มีเสน่ห์เพลวพราวนะคะต้องพูดอย่างนี้เลยเพราะว่าเหมือนคนมีคู่เหมือนไม่มีเหมือนกับ คนอื่นไม่ค่อยใส่ใจหรอกว่าคุณมีคู่หรือไม่คือเขาจะชอบอะนะคะเขาก็ชอบอะไรเงี้ยนะคะคุณดูโดดเด่นคุณดูสวยคุณดูหล่อนะคะอันนี้เป็นได้ทั้งทุกเพศเลยนะคะไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรือเพศที่3นะคะช่วงของ ธันวาคมนี้คุณดูมีเสน่ห์ทั้งที่คนมีคู่และไม่มีคู่และโดยเฉพาะคนมีคู่เนี่ยนะคะก็อาจจะเป็นในเรื่องรักสามเศร้าเข้ามานะคะเข้ามาอะไรเข้ามาเหมือนบททดสอบทางเราถ้าคู่ของเราไม่ได้ดังใจเหมือนเราก็ เวียงวีนนะคะเหมือนกับ เหมือนมีทางเลือกใหม่เข้ามานะบางคนก็อาจจะต้องเหมือนกับ อยากตัดสินใจว่าจะคบคนใหม่ดีไหมเพราะคนเก่ามันแย่แล้วมันไม่เอาไหนอะไรเงี้ยนะคะมันไม่ได้ดั่งใจของเรานั่นเองแต่ถ้าคู่ของเราดีอยู่แล้วก็ดีไปอันนี้ไม่ได้ใช่ทุกคนเนาะแต่ถ้าพูดไว้ในลักษณะนี้ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะคะว่า เรามีความสุขไหมที่เราอยู่กับเขาณปัจจุบันนะคะถ้าเขาดีก็โอเคแต่ถ้าเขาไม่ดีอันนั้นก็ แล้วแต่นะคะแล้วแต่บุคคลไปแล้วแต่สถานการณ์ของแล้วแต่บุคคลนะคะมันไม่เหมือนกันเนาะบางทีใครไม่เจอกับตัวก็ไม่รู้นะคะอันนี้มันพูดยากสำหรับความรักนะคะบางคนก็ เนาะไปรักคนมีเจ้าของแล้วก็ไม่ได้อยากรักหรอกนะคะแต่บางครั้งมันห้ามใจไม่อยู่นะคะอันนี้ก็เข้าใจแต่ถ้าทำอะไรให้มันถูกต้องก็จะดีกว่าเนาะค่ะเรื่องของเวรกรรมมัน ก็เร็วนะคะ ค่ะในส่วนของโชคลาภนะคะโชคลาภมีนะคะพูดเกริ่นไปท้ายแล้วโชคลาภนะคะมีในการเสี่ยงโชคต่างๆในเดือนธันวานี้อาจจะส่งผลไปถึงมกราก็ได้นะคะใครถ้าใคร ไม่มีในช่วงของต้นเดือนก็อาจจะมีในช่วงของปลายเดือนนะคะหมายถึงว่าถ้าไม่มีในของ1ธันวา16ธันวาก็อาจจะเป็น1มกราอย่างเงี้ยนะคะมีเกณฑ์ได้โชคลาภจากการเสี่ยงนะคะแล้วก็การเสี่ยงมาจากไหนมาจากความฝันคนที่จากไปมาจากเลขที่รถคันสีขาวนะคะยิ่งเป็นรถที่เกิดอุบัติเหตุสีขาวยิ่งให้โชคค่ะนะคะแล้วก็เป็นเลข number นะคะ number คนเจ็บคนป่วยที่เป็นเลขห้องนะคะที่เราไปเยี่ยมนะคะใครที่มีเกณฑ์ไปเยี่ยมคนป่วยที่โรงพยาบาลอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็นะคะในช่วงของธันวาเนี้ยนะคะราศีตุล มีเกณฑ์นะคะที่จะ ไป เหมือนไปหาพบแพทย์นะคะบางคนอาจจะป่วยนะคะบางคนอาจจะมีการทำศัลยกรรมนะคะคิดอยากทำจมูกคิดอยาก ทำโบท็อกซ์นะคะอยากเสริมนู่นเสริมนี่นะคะเหมือนอยากสวยก่อนปีใหม่นะคะมันก็เลยทำให้ โทษทีค่ะมันก็เลยทำให้ช่วงของธันวาคมเนี่ยเป็นอะไรที่เหมือนกับ ต้องเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องสวยๆงามๆนะคะบางคนก็ทำศัลยกรรมนะคะบางคนก็อาจจะซื้อข้าวของที่เป็น เสื้อผ้านะคะ ทองอะไรเงี้ยนะคะก็ได้เช่นกันเนาะ แล้วก็บางคนก็มีเกณฑ์นะคะได้รถใหม่นะคะได้ซื้อรถใหม่ออกรถใหม่นะคะก่อนปีใหม่นี้นะคะสำหรับราศีตุลเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะสวัสดีค่ะ